ไอสัตว์เล่นลิ้นแล้วมึงก็จะใส่เข้าไปกูรู้
ไม่เอามือ
มึงก็เลี่ยมยังกับเพชรไอ้เหี้ยแจ๊บ
มา
โอ้เจรไนแล้วยัง
เออยัง
เลี่ยมเป็นไมค์ครับเลยครับ
ไม่เอากูถามมาไม่กูตัดไปมันเกินไปไม่มันเกินไป โอเคว่าเดี๋ยวกูตัดหน้าโหลดออกมันเสียเวลาไงหน้าโหลดอะ <coughs> โอเคนะครับผมก็ สไลด์คลิปนี้มันจะมีบางช่วงนะครับผมที่ frame rate ตกก็ขออภัยด้วยนะครับมันเกิดจากโปรแกรม OBS นะครับผมไม่รู้ว่ามันควรตั้งค่ายังไงผมตั้งไม่เป็นนะครับผมก็เลยตั้งมาแบบนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ ตอนเล่นลื่นปกติแต่พออัดออกมามันจะมีบางช่วงที่ frame rate ตกนะครับผมก็ ขออภัยนะครับผมเชิญรับชมให้สนุกนะครับสเปรย์มาพ่นเลย
เออไอ้ฟอสอะ
เอาเทปมาปิดก็ได้
เฮ้ย DPI ฝั่งเข้าไปในเมาส์
เฮ้ย
<laughs> ตำนาน
เอ้ยเอาเทปดำมาปิดเดี๋ยวพี่มาเอ้ยอยู่กับใครเกิดกับใครอะ
คนที่เกิดคนเดียว
เฮ้ยใครวะ
เฮ้ยโบ๊ทมาโบ๊ทมาซ่อมก่อน
โคตรซิกเลย
ซ่อม
เดี๋ยวจะทำพังให้ดูนะ
เออชิบหายแล้วโบ๊ท <laughs> ชิบหายแล้วซ่อมกับโบ๊ท
เดี๋ยวทำพังให้ดู
อย่าโบ๊ทตั้งใจเล่นโบ๊ท
กูซ่อมละ
spacebar จะเพิ่งค้างตอนนี้
เฮ้ยแมวไอ้เหี้ย
ถ้ามุดมันจะส่งเสียงบดปล่อยเมาส์เลยนะ
เฮ้ยตัวละหนไอ้เหี้ยตัวละหนไอ้สัส
ปล่อยเมาก็พังนี่โบ๊ท
ใช่เหรอตัวละคนอ่ะ
<laughs>
ไอ้ตัวละหนไอ้เหี้ยตัวละหนไอ้
กูได้กดรัวๆ
ว่าดีนะเอา perk แมวมา
ไอ้ฉันเสร็จแล้วนี่หว่า
จะ
ทำไมมันไม่มีให้กดเลยวะ
โอ้ช่วยหน่อยดิช่วยหน่อยดิ
กูซ้อมกับโบ๊ทอยู่มึงอยู่ไหนกูไม่รู้
ชนะเดชนะเด
เสร็จแล้วไป
ถอยมาถอยมากูกำลังวิ่งไปหยุดอยู่หยุดอะไรไว้รอกู
เอ้ยเดี๋ยวกูขึ้นไปด้านบนน่ะตรงไง
นี่ไงกูอยู่นี่ชุบฮิวฮิวข้างหลังกู
อ้า อ้า เอ้ยโอ้ยกูโดนอ้าว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เทคนิคอะไรเนี่ย
ไอ้โบ๊ทมานี่โบ๊ทมานี่โบ๊
โอ้ย ไอ้ใช่แม่งล่องหน
ทตามมา
เทคนิคอะไรกัน
โบ๊ท มาช่วยหน่อย
เฮ้ยโอ้จุกทั้งวันน่ะ
จุกทั้งวันอ่ะ
จุกทั้งวัน ทั้งวันล่ะ
ไอ้เหี้ยตัวแม่งล่องหนไอ้สัตว์
ไอ้เมื่อกี้อยู่ดีมันมาโผล่หน้าเลยตกใจเลยอะ
เกียน
ทั้งวันเลยใช่ไหมแจ๊บทั้งวันเลย
มาไงไม่รู้ ไม่ได้ยินเสียงเพลงเลยอยู่ดีก็มา
ไอ้เหี้ยตัวแม่งเกรียนไอ้สัตว์
เฮล
วันหนึ่งซ้อม
เฮ้ยโบ๊ทดูแขนกูดิแขนกระตุก
เฮ้ย
สามคนเลยวะ
โบ๊ทจะตามปันดิมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว ระวัง
มาแล้วมาแล้ว
กูวิ่งติด speed
กูจะหลบปะ
เฮ้ยมันตามกูอ่ะมันเล่นกูเดี๋ยวกูหาตู้หลบแป๊บนึง เฮ้ยไปแล้วมันไปแล้ไปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
พี่ปักเห็นค่ะเห็นอะไรไหมเมื่อกี้
เฮ้ยมันไล่ใครมันไล่เอาบทเข้าตู้ไปแล้ว
<laughs> กูก็เข้าตู้เนี่ยพี่ปักข้างขวาพี่ปักอะเมื่อกี้
เฮ้ยมันอุ้ยโอ้มันหากูไม่เจอโอ้เทคนิค
<laughs> พี่ปัก
ออกมา
เฮ้ยเมื่อกี้ กูวิ่งผ่านมากูเห็นคน
ไปพี่ปักไปซ่อมเครื่องผมพี่ปักเร็วๆพี่ปัก
กูเห็นคนหัวฟูในเงามืดวิ่งเข้าตู้ไปเลย
เฮ้ยพี่ปักทางนั้นอย่าไปถอยมา
โอเคมันมาละ
เอ้ยใครก็ได้มาเจอก่อนมาซ่อมกันหน่อย
ห้อง VIP
เออใคร
เฮ้ยเจอแล้ว
เอ้ยกูเจอแจ๊บอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆกูเจอมึงกูเจอมึงอยู่นิ่งๆ
ไห น กูหยุดอยู่เนี่ย
บโยฆาตกร
ไปข้างใน
เอามาซ่อม
ช่วย เราอีกานะ
อยู่ฆาตกร อยู่ฆาตกรว่ะ
อุ้ยเชี่ยแย่ละปัน
อ๋อ
เดี๋ยวดู perk แมวให้
แอบแล้วอยู่กับฆาตกร
ไอ้โบ๊ทอยู่กับฆาตกรใช่ปะจุกมาอยู่ไหนวะ
เรียบร้อยจุกไปจุกไปเรียบร้อยแล้ว
โอ้ย ไกลอยู่
มาทางนี้มาทางนี้
เดี๋ยวไปช่วยโบ๊ท
มาทางนี้ ไม่ปั้นไฟให้พี่ปักไป ปั้นไฟก้อนเนี่ย
เอาพี่ปักไปอะ
ใช้เครื่องมือใช้เครื่องมือ
กูใช้ไปแล้ว
อ่ะกูใช้
ใช้เป็นเครื่องมือ
มันอยู่ตรงพี่มันอยู่ตรงพี่มันอยู่ตรงพี่
อ่ะงั้นเดี๋ยวปันซ่อมไปเดี๋ยวเราไปช่วย พี่ปักล่อไปนะเอาไปไกลจากไอ้โบ๊ทอะ เฮ้ยเห็นผมเห็นมันล่องหน เฮ้ยมันเห็นผม
เฮ้ยใจเย็น
เฮ้ยแจ๊บมันมาตรงกูแจ๊บ
งั้นช่วย
กูเห็นแล้วกูเข้าตู้แล้ว
ไอ้แจ๊บไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแจ๊บเลย
ออกมาแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วมัน
แจ๊บแจ๊บแจ๊บเออมันมาช่วยกูดิ
วดนิ่งๆวดหยุดก่อนวดรอพี่ด้วยเอ้า
ซ่อมปันก่อนซ่อม
จะรักษาให้
เฮ้ย
โอ้กูต้องเซ็นเซอร์
ตายแล้วฆาตกร
มาวิ่งวิ่ง
แจ๊บเดี๋ยวไปซ่อมเครื่องเดิมมา
โอเค
วดโดนไล่
ชิบหาย
ฮัลโหล
เรียบร้อย
เชียร์โบ๊ทตั้งใจเล่นดิ
โอ้โห
เฮ้ยอย่าว่าเพื่อนไม่เป็นไรโบ๊ททำดีแล้วเว้ย
เจอเลย
นี่โบ๊ทโยนเกมมือ
โบ๊ทซ่อมก่อนซ่อมก่อนซ่อมก่อน
ซ่อมเครื่องนี้ซ่อมเครื่องนี้
นี่ไงจุกไง จุกไง
กู
ยิบหายแล้ว
เรียบร้อย
เอา perk ไอ้นั่นมาถ้าเพื่อนโดนอะไรอ่ะเรากูจะเห็นทุกคนแหละ
ตกเลือดด้วยเป็นไง
วัว perk อะดรีนาลีนมาถ้าเกิดว่าถูกช่วยหรือว่าช่วยใครปุ๊บจะวิ่งเร็วมากหรือซ่อมเครื่องเสร็จอะ
บินแล้ว บินแล้วบินนี่คือสุดยอดใช่ไหม
เรียบร้อย ไปละ
บินนี่คือออกนอกเมืองได้แล้วชนะ
อ้าวแล้วโบ๊ท
ไม่ให้
โดนกี่รอบสองรอบแล้วโบ๊ทไม่ได้กด space มาพี่ปักเฮ้ยเดี๋ยวซ่อมกัน
โอ้โหห้อง
ไม่ได้กด
VIP แล้ว
แล้วไม่กดอ่ะ
เอา ขี้เกียจกดเมื่อยมือ
เอ้า
เอ้า
โยนเกมชัดๆเออไม่กดไอ้ปันเอาจะ
มันต้องให้กดใช่ไหม ไม่รู้
ไอ้เหี้ยกู
เสร็จอยู่แล้วมึง อ้าวไปแล้วไปอยู่
โดนห้อง VIP เลยวะ
ไปช่วยพี่ปักกัน โอ้ไม่อยู่แล้วกู พังกี่รอบเลย
อ๋อ
อย่ารอมาอย่ารอมารอไปที่อื่นเดี๋ยวช่วยพี่ปัก
อือหืออือหือ
ไปดิ
<laughs> ลันบ้าน
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
พี่รักษาพี่รักษาพี่
เฮ้ย ปันเดี๋ยวปลาตื่น
มาไม่ได้ ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยใครโดนวะไม่รู้ไม่รู้เฮ้ยมันไล่พี่บักมันไล่พี่บัก
อะไรพี่อะไรพี่
ไม่รู้เข้าตู้แล้ว
กูเป็นวีรบุรุษเว้ยเชื่อกู
อ่ะเรียบร้อย
โอ้โหพี่ปักโดนอีกแล้ว
วีรบุรุษ นี
ลอย
่
เฮ้ยวีรบุรุษ
สวยสวยสวย เฮ้ยเดี๋ยวไปช่วยพี่ปักโอ้โหเจ็บด้วยจะช่วยพี่ปักได้ป่าวะ เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
บักอะ
กัน
นี่เนี่ยโดนหิ้วอยู่โดนหิ้วอยู่โดนหิ้วปีกอยู่ตรงนั้นอะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูอันนั้นเดี๋ยวกูรักษามึงก่อนเดี๋ยวกูรักษามึงก่อน
เฮ้ยแล้วมารักษาใกล้ๆเนี่ยนะบ้านมันอยู่นี่
มาล่องหนมาล่องหน
<laughs> กูเข้าตู้ไปละไอ้เหี้ย
โอ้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 จ้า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 ขี้แตกไปเลยอ้าจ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 ้า
<laughs>
เฮ้ยปั่นแทงให้ Jab
จ้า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 
มาแล้ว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 
จ้าจ้าจ้ามาดิจ้า
ช่วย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 
แทงให้ Jab ปั่นแทงให้ Jab
ปันแทงไว้เดี๋ยวช่วยบดช่วยบดเออนั่นน่ะรอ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  รอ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 เฮ้ยเจ้าเออนั่นวิ่งวิ่งไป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 
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เอ้า
กูแตกกูแตก
เฮ้ยเดี๋ยวอ้าย
โอ้โห
เอ้ย อะไรกันเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวไปหลบในพุ่มหญ้า เนียน คานี่เอ้ยอย่าอย่าอย่า ดิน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 
อันนึงพี่กำลังรักษาตัวเอง
อย่า เออโอ้โหไม่รอด
ขอความช่วยเหลือขอความช่วยเหลือ ขอความช่วยเหลือ
อุ้ยโอ้โห stage 2แล้ว
เร็ว
stage 2แล้ว stage 2แล้ว
เนี่ยเหลือขอความช่วยเหลือนะแตะขึ้นเลย
ไม่ใช่
Help
มาได้แทงให้ได้แทงให้
ปันช่วยพี่ปักแทง เอ้ยไม่อยู่เราตรงมันเออพี่ปักล่อไว้พี่ปักล่อไว้ปันมาช่วย
เฮ้ย พี่ปัก
สวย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 วิ่ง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 
มาทางนี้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 ด้วยกันมาทางนี้ด้วยกันมาทางนี้มาทางนี้
กูวิ่งเร็วมาก กูวิ่งเร็วมากกูวิ่งเร็วมาก พี่ปักยื้อไว้ยื้อมันซ่อมมาปันมาซ่อมมันก่อนซ่อมมันก่อน
จับมา ไม่หิวก้อนหิวก้อนมันทีเดียว
ก็ซ่อมไงก็เนี่ยเดี๋ยวกูซ่อมมึงเนี่ย กูบอกว่าซ่อมมันก่อน เฮ้ยมันเดินอยู่มันเดินเอ้ยพี่ปัก
พี่ปักจุกไปพี่ปัก ผมรักษา
มันมาแล้วมันมาแล้วไม่ปันไม่ต้องแล้วไปเลยป่ะ
ไปซ่อม
วิ่งเลย
เครื่อง
มันเล่นกูเหรอมันเล่นกูเหรอ เอ้ยเอ้ยอย่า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  เอาทั้งวันเหรอทั้งวันเหรอเอาอย่า
พี่ปักดูผมดิพี่ปัก
อย่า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 
ดูผมดิดู เออ มากูสืบทอดเองกูสืบทอดเอง
เฮ้ยมันพังแล้วไม่มีไม้แล้วไปแล้วไม่อยู่แล้ว บ้านนะ
บราบรากตากตัว
กูอยู่ด้านบนกูอยู่ด้านบนกูอยู่ด้านบน
ก็ทางตันเนาะ
เชนิยา
โปร LD Player คอย โปรมองอัดคอย
เขาเรียกว่าสเต็ป
มันมาแล้ว
ปรากตากตา
เฮ้ยไม่เห็นโอ้ตาบอดเหรอ
ปลา ปลา ปลา
ไอ้ยจะมา ไม่
อาจารย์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 
เข้า บ้านนี้เข้าบ้านนี้เข้าบ้านนี้มีไม้มีไม้เล่นมีไม้เล่นมีไม้เล่น
เวลาแล้วตัน
มันกูมาช่วยกูมาช่วยกูมาช่วยมัน
ไอ้แจ๊มมึงโดนตัวต่อไป
เอามาช่วยแล้วอ่ะ เอาไม่เห็นเอาตาบอด
ไปมาแล้ว
ไม่
แจ๊มมันอ้อมแจ๊มมันอ้อม
เล่นเน็ตมาแล้วเสีย
อาจารย์อาจารย์ อย่า
แพ้แล้ว
ไปแล้วเหรอ
โอ VIP เลย
สวย
โอ้
จบตี
เอาตายเลย
บิน ยินดีต้อนรับสู่สวงสวรรค์
<laughs>